สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์รถยนต์ บี วาย ดี ซี จี สาขารามคำแหงเราจะมาพบกับผู้โชคดีชนะรางวัลรถยนต์ บี วาย ดี ผ่านการรีไซเคิลขยะกับแคมเปญโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ปี สี่ เขาคือใครเขารีไซเคิลขยะอย่างไรให้ชนะรางวัลเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับที่ได้รับรางวัลรถยนต์
อ่าสวัสดีค่ะ
บี วาย ดี ให้คุณแม่แนะนำตัวให้กับท่านผู้ชม
ฉันชื่อพรเพ็ญพัฒนยานนท์
รีไซเคิลกับแคมเปญโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคมากี่ปีแล้วฮะ
สี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อสี่ปีแล้วเริ่มจากตั้งแต่ปีแรกเลย
ค่ะ ตั้งแต่ใช่ค่ะ
ที่เก็บนี่มีมีแยก
ใช่ค่ะ
วัสดุใช้แล้วเนี่ยบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วประเภทอะไรบ้างครับ
ขวดน้ำพลาสติก กล่องกระดาษ กระป๋องอลูมิเนียม
มีไหมฮะ มีทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็มาแยกไว้เป็นโซน อันนี้เป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่
แยกวัสดุรีไซเคิลเนี่ยฮะยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่าตั้งแต่แรกๆทำ แล้วก็ค่อยๆทำมามันก็สบายๆ คือแรกๆนะคะ จะส่งอยู่ใกล้ๆโลตัส พอเก็บไปเก็บไปเนี่ย ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น ทางลักกี้นี่มี พี่ว่ามีรถมารับที่บ้าน ก็เลยเสร็จแล้วตอนหลังพอเยอะๆก็เรียกรถมารับไปเลย ยิ่งสะดวกใหญ่
รู้สึกยังไงครับที่ชนะรางวัลใหญ่ละปีนี้
อ๋อ ดีใจมากเลย <laughs> ทีแรกได้พอได้แล้วก็ ตกใจ โอ้ ทำไมเราทำไมโชคดีอย่างนี้
<laughs> ตอนแรกนี่คาดหวังไหมฮะว่าอยากจะเนี่ยชนะรถยนต์
อ๋อ ไม่กล้าหวังเลยค่ะ เพราะว่าคนส่งคนอะไรก็ร่วมด้วยก็เยอะ
เชิญชวนเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่หน่อยฮะว่ามารีไซเคิลแล้วลุ้นรางวัลกันได้ครับ
ค่ะ มีเพื่อนรู้จัก คนรู้จักอะไรก็ชวนมา บอกโครงการนี้ดีมากเลย ก็เลยอยากจะบอกให้มาร่วมกัน มารีไซเคิลขยะด้วยกันนะคะ จะได้ลุ้นรางวัล
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะฮะ กับการจับรางวัลนะครับในรอบของเดือน กุมภาพันธ์นะฮะกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกแปดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรู้จัก ของแคมเปญนี้กันก่อนนะฮะแล้ว เดี๋ยว เราค่อยมาจับรางวัลกันนะครับ เผื่อที่ว่าใครที่เพิ่งมารู้จัก Trash Lucky นะครับเข้ามารับชมการจับรางวัลของ Trash Lucky ครั้งแรกเนี่ยจะได้รับทราบการเข้าร่วมนะฮะเข้าร่วมแคมเปญ Recycle แล้วก็ลุ้นรางวัลทองคำแล้วก็รางรางวัลบัตรกำนัลต่างๆกับเรานะครับ โอเคเดี๋ยวขอ ทำเป็น full screen ก่อนนะฮะ เราจับรางวัลกันทุกเดือนนะครับก็ตะกี้ที่ได้รับชมวิดีโอไปนะฮะอันนั้นเป็นในช่วงของแคมเปญโค้กชวนแยกและลุ้นโชคกับ Trash Lucky ที่เรามีแจกรางวัล ใหญ่เป็นรถยนต์ บี วาย ดี Dolphin ด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมทางทาง Facebook กับทาง ไลน์ นะฮะว่าปีนี้เนี่ยจะมีโครงการกับโค้กอีกหรือไม่นะครับอดใจรอไว้หน่อยนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในช่วงระหว่างนี้นะฮะยังสามารถรีไซเคิลกับ Trash Lucky ได้เหมือนเดิมนะครับตลอดปีเลยนะฮะ ขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ ทางสมาชิกผู้บริโภคเนี่ยสามารถไป ลงทะเบียนนะครับที่ ไลน์ at Trash Lucky ได้นะครับเพื่อรับรหัสสมาชิกที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร ที แอล แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับในแอปก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กดปุ่มบนซ้ายบนกลางนะครับเพื่อเข้าไปในระบบเว็บแอปของเรานะฮะแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็ จะมาในหน้าหลักแบบนี้นะครับหลังจากที่ได้รับรหัสสมาชิกเนี่ยก็สามารถเริ่มแยกบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วได้เลยนะครับ เรารับประเภทอะไรบ้างนะครับตระกูลหลักๆเนี่ยก็คือพลาสติกแก้วกระดาษโลหะนะครับแต่ละประเภทเนี่ยจะมีแต้มที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลา แยกและแพ็คของส่งมาเนี่ยให้แยกตามประเภทนะครับส่วน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทางสมาชิกจะมีพวกขวดใสกันนะครับขวดน้ำพลาสติกใสนะครับ พี อี ที เนี่ยนะฮะก็อย่าเอาไปปนกับ ขวดขาวขุ่นที่เป็นขวดนมนะครับหรือว่า ขวดแก้วกระป๋องอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับแต่ละอย่างจะมีแต้มไม่เหมือนกันนะฮะ หนึ่งถุงเนี่ยนะครับใส่เป็นประเภทแค่ประเภทเดียวเท่านั้นครับยกตัวอย่างบนซ้ายนะครับ ขวด ขวดน้ำดื่มน้ำอัดลมนะฮะที่เป็นตระกูลพลาสติก พี อี ที โค้ดหนึ่งเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมได้รับยี่สิบแต้มนะครับทางทางบนขวาบ้างนะฮะก็คือกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมได้รับสี่สิบแต้มนะครับ มีวัสดุที่โรงงาน ไม่รับไปรีไซเคิลนะครับพวกนี้นะฮะ Trash Lucky ก็ไม่รับเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ารับไปแล้วส่งโรงงานต่อไม่ได้เนี่ยนะครับไปรีไซเคิลไม่ได้เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับ พวกนี้นี่ การจัดการที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับคือการลดใช้นะฮะ ผู้บริโภคหลายหลายผู้บริโภคส่วนมากแล้วเนี่ยจะเข้าใจผิดคิดว่าพลาสติกทุกประเภทบรรจุภัณฑ์พลาสติกทุกประเภทรีไซเคิลได้แต่จริงๆแล้วมีแค่บางประเภทเท่านั้นที่โรงงานรับไปรีไซเคิลนะครับอย่างเช่นพวก แก้วนะฮะแก้วกาแฟฝาโดมกล่องอาหารที่เป็นตระกูล พี ที นะฮะรังไข่ ถาดไข่นะครับพวกนี้นะฮะหรือว่าพวกกล่องโฟมนะฮะแก้วแก้วพลาสติก พี เอส อะไรพวกนี้นะครับช้อนส้อมหลอดอะไรพวกนี้นะฮะโรงงานไม่รับไปรีไซเคิลนะครับ พวกฉลากที่อยู่ตรงขวดน้ำนะครับไม่ต้องแยกแล้ว ส่งมานะฮะ ขวดน้ำเนี่ยสามารถ แค่เทน้ำออกนะครับ บีบขวดให้แบนปิดฝากลับเนี่ยฉลากก็ไม่ต้องแยกนะครับเดี๋ยวโรงงานเนี่ยเขาจะมีเครื่องจักรไปแยกให้นะครับไอ้พวกที่เป็นพลาสติกฟิล์มนะฮะที่บางๆเนี่ยอะไรที่ยืดไม่ได้ก็รีไซเคิลไม่ได้นะครับ เสื้อผ้ารองเท้าอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องส่งมาที่ Trash Lucky เหมือนกันนะครับเราไม่ไม่รับรีไซเคิลพวกนี้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะถ้า เรามีการใช้ พวก บรรจุภัณฑ์พลาสติกพวกนี้ที่โรงงานไม่รับไปรีไซเคิลเนี่ยสามารถทิ้งลงไปในขยะทั่วไปได้เลยนะครับหรือดีกว่านั้นนะฮะก็คือส่งไปโครงการที่เผาเป็นพลังงานนะครับแต่ว่าดีที่สุดเนี่ยก็คือลดการใช้มันซะนะครับ หลังจากที่ เราได้แยกตามประเภทนะครับแล้วก็แพ็คของแล้วเนี่ยแพ็คบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วนะครับ สามารถส่งมารีไซเคิลกับ Trash Lucky ได้สามช่องทางนะครับช่องทางแรกนี่ก็คือ การที่เราเอามา หย่อนตามจุดรับต่างๆของ Trash Lucky นะครับเดี๋ยวจะมีบอกว่ามีที่ไหนบ้างนะครับหรือสองเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใน จุดใกล้เคียงกับที่มีจุดรับนะครับก็สามารถแพ็คส่งตามไปรษณีย์ได้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยใครที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับสามารถใช้บริการเรียกรับถึงบ้านของเราได้นะฮะ จุดรับของเรานะครับหลังจากที่เข้าไปใน ไลน์ at TrashLucky แล้วเนี่ยสามารถกดปุ่มล่างซ้ายนะครับเพื่อดูจุดรับได้นะครับก็จะ ขึ้นแผนที่มาอย่างนี้นะฮะตัวที่เป็นหมุดสีเขียวเนี่ยจะเป็นถังธรรมดานะครับแล้วก็ตัวที่เป็นหมุดสีเหลืองเนี่ยก็คือถัง Smart Bin นะฮะที่เวลาหย่อนแล้วเนี่ยก็ทางสมาชิกก็จะได้รับแต้มทันทีเลยนะครับ มีอยู่ด้วยกันแปดสิบกว่าจุดนะครับทั้งกรุงเทพภูเก็ตแล้วก็หาดใหญ่นะฮะ ก็จะตั้งอยู่ใน สาขาที่เข้าร่วมของ partner ของเรานะครับอย่างเช่นปั๊มเชล โลตัส บิ๊กซี เดอะมอลล์นะฮะ เอ็มควอเทีย เอ็น ไอ เอ นะครับสยามพารากอนแล้วก็โกโฮเซลนะฮะ หน้าตาของถังเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือถังธรรมดาที่ประตูเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับก็เราเปิดประตูลงมานะครับแล้วก็เอา ตัว วัสดุรีไซเคิลเนี่ยวางไว้บนตัวของประตูนะครับแล้วก็ผลักกลับขึ้นไปนะฮะของนี่ก็จะหยด หล่นลงมาข้างล่างในช่องเก็บของนี้นะครับ ถัง Smart Bin นะฮะเราสามารถใช้
รหัสสมาชิกของเรานะครับแล้วก็ พิน นะฮะก็คือเลขเลขรหัสหกตัวเนี่ยเลขประจำตัวที่เราตั้งไว้นะฮะในแอปเนี่ยเพื่อจะล็อกอินเข้าไปเป็นเหมือน password นะครับหลังจากนั้นก็บอกถังได้ว่าวันนี้เราเอาถุงที่เป็นขวดพลาสติกใสมาหนึ่งถุงแล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมมาหนึ่งถุงนะครับ หลังจากนั้นถังก็จะ print sticker มาให้เราไปแปะทีละถุงนะครับแล้วก็เราสามารถนำถุงวัสดุรีไซเคิลทีละประเภทนะครับเข้าไปชั่งน้ำหนักนะฮะชั่งเสร็จแล้วก็สามารถดันด้ามจับเนี่ยไปทางซ้ายเพื่อผลักของลงทาง ตู้ทางฝั่งซ้ายซึ่งเป็นช่องเก็บของนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำประเภทต่อไปนะครับทำซ้ำประเภทต่อไปจนหมดทุกประเภทนะฮะก็จะได้รับแต้มในแอปแล้ว ทุกห้า ห้าแต้มนะครับได้รับหนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลนะครับ ก็ยิ่งรีไซเคิลมากก็ยิ่งยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากนะครับตัว ตัวของรางวัลเนี่ย ตัวสิทธิ์นะฮะตัวสิทธิ์ของรางวัลเนี่ยก็จะขึ้นในช่วงเดือนถัดไปนะครับในช่วงระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าก่อน ก่อนเวลาจับรางวัลนะฮะ พวกเลขนะครับก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะเป็นตั๋วพวกนี้นะฮะหลังจากการจับรางวัลแล้วเนี่ยเราก็จะ ขึ้นให้นะครับว่าตัวแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นให้ว่าเลขไหนที่ชนะรางวัลก็จะกลายเป็นดาวนะครับก็สามารถกดตัวรูปดาวเนี่ยแล้วก็กดปุ่มติดต่อเรานะฮะแล้วก็กดส่งข้อความโดยอัตโนมัติที่พิมพ์ให้ใน ไลน์เนี่ยเพื่อรับแบบฟอร์มเคลมรางวัลนะครับจะต้องกรอกแบบฟอร์มเคลมรางวัลเนี่ยภายในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ของเดือนนั้นๆที่เราทำการจับรางวัลไปนะครับอย่างเช่น วันนี้วันที่เก้ามีนาคมนะครับเราจับรางวัลของเดือน กุมภาพันธ์นะครับก็ ทางสมาชิกที่เป็นผู้โชคดีก็ต้อง มากรอกแบบฟอร์มเคลมรางวัลภายในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเพื่อรับ เพื่อรับสิทธิ์ ที่รางวัลที่ได้ชนะไปนะครับ ตอนนี้นะฮะมีขอแจ้งข่าวนะครับว่า หลายท่านเนี่ยอาจจะทราบแล้วว่าทางกทมเนี่ยเดี๋ยวจะ มีนโยบายนะครับเป็นกฎหมายเป็นกฎหมายนะฮะว่า จะ มีการส่งเสริมในการให้ชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยมาร่วมกันแยกขยะนะครับบ้านหลังไหนที่ แยกขยะเนี่ยสี่ประเภทนะครับก็จะได้รับสิทธิ์จ่ายค่าธรรมเนียมขยะเนี่ยลดลงนะครับค่าธรรมเนียมจัดการขยะนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนจ่ายอยู่ยี่สิบ ยี่สิบ บาทต่อเดือนนะครับทุกครัวเรือนนะฮะ แต่ว่าในตอนท้ายปีนี้นะครับน่าจะประมาณระหว่างสิงหาถึงตุลานะครับแล้วแต่ว่า กฎหมายเนี่ยจะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่า ประมาณนั้นนะฮะเดือนแปดถึงเดือนสิบเนี่ย ค่าค่าจัดการขยะของกทมเนี่ยก็จะขึ้นมานะฮะจากยี่สิบบาทเป็นหกสิบบาทต่อครัวเรือนนะครับแต่ว่าครัวเรือนไหนบ้านไหนนะฮะที่มีการแยกขยะสี่ประเภทแล้วส่งหลักฐานไปให้ทางกทมรับทราบเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดนะครับเหลือแค่ยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับ ขยะสี่ประเภทที่จะคัดแยกมีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งขยะเศษอาหาร ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย ซึ่งก็จะเป็นพวกถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ขยะทั่วไปนะครับ อันนี้เราจะต้องถ่ายรูปไว้นะครับ ในโซนที่เราจัดการแยกขยะที่บ้านของเรานะครับ แล้วก็นำรูปที่เราถ่ายไว้ที่ มีการแยกขยะเป็นโซนๆเนี่ยนะฮะ ส่งไปทาง ส่งไปทางแอปนะครับ บี เค เค Waste Pay ซึ่งตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นทางกทมก็จะ ตรวจเช็คดูนะครับ แล้วแล้วถ้าเห็นว่า ถ้าเห็นว่าทำแยกขยะจริงเนี่ยก็จะได้ก็จะรับสิทธิ์ ส่วนลดนี้ไปนะครับ เป็นขยะพวกนี้นะฮะสี่ประเภทนะครับ แล้วก็ส่งหลักฐานทาง ทางแอปนะฮะเหมือนตัวอย่างทางขวานี้นะครับ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ วันนี้สามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะฮะ แล้วก็ข่าวดีนะครับ ในไตรมาสที่สี่นะครับ ในช่วงที่ กฎหมายเนี่ยจะบังคับใช้นะครับ แอปของ Trash Lucky เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับแอปของกทม บี เค เค Waste Pay นี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกไหนที่ Recycle กับ Trash Lucky นะฮะ ก็จะได้ ได้เรียกว่า เช็คคุณสมบัติหนึ่งในสี่ไปแล้วนะฮะที่บอกว่าต้องแยกสี่ประเภทใช่ไหมครับ ก็คือ ขยะอาหาร ขยะรีไซเคิล ขยะอันตรายและขยะทั่วไปเนี่ย เพราะฉะนั้นหนึ่งในสี่ข้อเนี่ยก็คือขยะ รีไซเคิลเนี่ยใครที่รีไซเคิลกับ Trash Lucky Trash Lucky ก็จะส่งหลักฐานการรีไซเคิลเนี่ยไปให้กทนกทมโดยอัตโนมัตินะครับก็สมาชิกเนี่ยก็แค่ส่งหลักฐานที่เหลืออีกสี่ประเภทเนี่ยไปให้กทมเพื่อรับ สิทธิ์นะฮะลดลดค่าใช้จ่ายลดค่าธรรมเนียมการเก็บขยะต่อเดือนนี้ไปได้นะครับ ก็ถือว่าได้ทั้งช่วยโลกนะครับ ได้ทั้งลุ้นโชคกับ Trash Lucky แล้วก็ลดค่าดำเนินการเก็บขยะของตัวเองด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็น mock up นะฮะว่าเวลาที่ เราเรา แอป Trash Lucky เนี่ยเวลาที่เราจะเชื่อมกับทางกทมหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้ยังไม่ final นะครับ แต่ว่า flow น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็จะมีในหน้าหลักเนี่ยก็จะบอกไว้ว่าตอนนี้ทางสมาชิกเนี่ย ได้ รับสิทธิ์ ได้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 กรอกพวกรหัสทะเบียนบ้านหรือยังนะครับ ที่ถ้าหลังจากกรอกแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มเชื่อมเนี่ยนะครับเดี๋ยวแอปเราก็จะ ขึ้นสถานะให้ว่าโอเค เราเนี่ยได้ได้ทำการเชื่อมรหัสทะเบียนบ้านที่คุณได้ลงไว้ในแอป Trash Lucky เนี่ยเพื่อไปเชื่อมกับทาง บี เค เค Waste Pay ละนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ สามารถ recycle กับ Trash Lucky ได้นะฮะพอเรา recycle กับ Trash Lucky แล้วเนี่ย Trash Lucky ก็จะส่งข้อมูลเนี่ยไปให้ทาง B บี เอ็ม เอ นะฮะกทมนะครับแล้วก็จะกลับมายืนยันให้ครั้งว่าโอเคได้ได้สิทธิ์รับส่วนลดในเรื่องของการรีไซเคิลขยะ แล้วนะครับแต่ว่าทาง สมาชิกเนี่ยจะต้องไปส่งหลักฐาน แยกขยะประเภทอื่นๆอีกนะครับ ในสามประเภทที่ในสาม สามในสี่ประเภทที่เหลือกับกทมโดยตรงนะครับ โอเคมา มาเข้าช่วงของการจับรางวัลนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะฮะขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บหนึ่งนะฮะ บ้าง โอเคนะครับ ในรอบนี้นะครับจะมีการจับรางวัลหนึ่งร้อยห้าสิบรางวัลด้วยกันนะครับมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทนะครับมีทั้ง บัตรกำนัล Lotus หรือ Big C นะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะฮะเก้าสิบเก้ารางวัลนะครับแล้วก็มีมูลค่าสองร้อยบาทนะครับ จำนวนสี่สิบรางวัลแล้วก็มีมูลค่าสามร้อยบาทจำนวนสิบรางวัลและ มีรางวัลทองคำแท่งหนักหนึ่งสลึงนะฮะ จำนวนหนึ่งรางวัลนะครับมูลค่าตอนนี้น่าจะมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทแล้วนะครับ ทองนี่ขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะใครอยากรู้ มูลค่าปัจจุบันสามารถลองไปไปเช็คทางออนไลน์ดูได้นะครับ การจับรางวัลนะฮะ เราจะจับจาก รางวัลเล็กนะครับข้างล่างเนี่ยนะฮะขึ้นไปนะครับจนถึงรางวัลที่มีมูลค่าสูงมากที่สุดนะครับ โดยตัวเลขนะฮะตัวเลขลุ้นโชคหนึ่งเลขเนี่ยจะชนะได้แค่หนึ่งรางวัลนะครับแต่ว่าท่านไหนที่ มีตัวเลขมีมีสิทธิ์มีตัวเลขลุ้นโชคเนี่ยมากกว่าหนึ่งตัวเลขนะครับสามารถชนะได้หลายรางวัลได้นะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าผมมีห้า ห้าตัวเลขเนี่ยนะครับแล้วสองตัวเลขนี่ถูกรางวัลผมก็จะได้ชนะเนี่ยทั้งสองรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเมื่อหนึ่งตัวเลขชนะได้แค่หนึ่งรางวัลนะครับเวลาที่เราจับเนี่ยเราก็จะมาเช็คดูนะฮะหลังจากที่เราจับรางวัลไปแล้วเราจะทำการเช็คดูนะครับว่ามีเลขซ้ำหรือไม่นะฮะจากล่างขึ้นไปข้างบนนะครับถ้ามีเลขซ้ำเนี่ยเราก็จะทำการจับใหม่อีกครั้งเพื่อไม่ให้มันซ้ำนะฮะ อันนี้เรามีการเช็คดูในคอลัมน์นี้นะครับถ้าตัวไหนที่มันซ้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่า fail สีแดงมาให้นะครับถ้าไม่มีซ้ำเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า pass นะครับเราก็จะมาเช็คกันอีกกันนะครับ หลังจากทำการจับรางวัลแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะยังไม่ ปิด ปิดการไลฟ์นะครับเพื่อจะไปจับเลขสำรองด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดในในการจับสำรองนะครับแต่คงไม่ได้เปิดเสียงอะไรนะฮะอันนี้ก็ ให้ทาง สมาชิกหรือว่าทางผู้ชมเนี่ยได้ดูนะครับว่าเลขสำรองเนี่ยที่เราจับมีอะไรบ้างนะครับ โอเคก่อนการจับรางวัลจริงนะฮะเรามาทดสอบระบบกันก่อนนะครับการจับรางวัลเนี่ยเราจะใช้สูตรนะครับ rand between นะฮะซึ่ง เป็นคำภาษาอังกฤษสองคำมารวมกันนะครับ rand ย่อมาจาก random นะครับ random ก็คือการสุ่ม between ก็คือระหว่างนะฮะสูตรเนี้ยก็จะบอกให้ทาง อันนี้เราใช้เป็นโปรแกรม Google Spreadsheet นะครับ ถ้าทางผู้ชมทางบ้านมี Google Spreadsheet อยากจะเล่นตามก็ได้นะฮะ ลองไปทดลองดูหรือสูตรเนี่ยก็ใช้ได้ใน Microsoft Excel เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยพอถ้าเราเขียนสูตรอย่างนี้ไปนะครับ range between สองหมื่น ถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็คือให้ สูตรให้โปรแกรมเนี่ยไปสุ่มเลขมานะครับ ระหว่างเลข สองหมื่น ถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ถ้าผมใส่เครื่องหมายเท่ากับไปข้างหน้านี้แล้วกด enter เนี่ย สูตรมันก็จะทำงานเลยนะครับ จะจะเห็นว่าไม่สามารถล็อกเลขได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับรางวัลครั้งแรกสุ่มทำทำการทดสอบจับรางวัลครั้งแรกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังถ้าใครอยากจะเดานะฮะ ก็คือเลขท้ายสามหลักนะครับ ระหว่าง ศูนย์ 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 ถึง เก้า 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 เนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะฮะ ยังไม่มีใครเคยทายถูกเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ไป โอเค สองศูนย์แปดเจ็ดเก้า นะครับ สองศูนย์แปดเจ็ดเก้า นะฮะ อ่า นี่คือทดสอบตัวเลขครั้งที่หนึ่งนะครับ ในการจับรางวัลนะฮะ เดี๋ยวเราจะจับเป็นชุดเป็นแบชนะครับ ก็คือ อ่า อันนี้นะฮะ เราจะจับรางวัลด้วยกัน อ่า สองเลขเนี่ยไปด้วยกันพร้อมกันเลยนะฮะ อ่า สิ่งที่ทำนะครับก็คือเราจะใช้ replace all นะครับ find replace นี้นะฮะ ในโซนที่ผมได้เลือกไว้นะครับ ถ้าผมใส่เครื่องหมายเท่ากับอันนี้นะครับ แล้วก็กด replace all นะฮะ อันเนี้ยมันก็จะทำให้สูตรทำงานใน วิธีในวินาทีเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเราลองดูกันนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ไป โอเค นี่นะฮะ ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีเลขซ้ำกันนะฮะ ไม่ไม่แน่ใจว่ามีใครทายถูกป่ะนะฮะ มีคุณธนพัฒน์ออกมา ศูนย์ สอง สาม นะครับ ยังไม่ถูกนะฮะ เฉียดไปนิดเดียวนะครับ มีมี เลขแรกเนี่ย หก สอง สาม นะครับ ก็ อาจจะ อาจจะเป็นเดือนดีที่ลองไปเอา หก สอง สาม นี่ไปซื้อหวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มาดูคอมเมนต์กันก่อนนะฮะ คุณนวลสัญญานะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมส่งไปสองเดือนไม่ได้รางวัลอะไรเลย คิดอยู่เหมือนกันว่าคุ้มค่าที่ส่งไปไหมครับ ก็อันนี้เป็นการลุ้นโชคนะฮะ เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าใครจะชนะรางวัลอะไรนะครับ แต่ว่าการที่ได้ร่วมรีไซเคิลเนี่ยยังไงคุ้มค่าในการอนุรักษ์โลกนะครับ ช่วยโลกลดขยะอะไรแล้วนี่นะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีหวังว่าเดือนนี้จะชนะรางวัลกับเรานะครับ คุณกรกิจ ตั้นนะฮะอัศวรรณการนะครับรางวัลน้อยลงเยอะมากจนคิดว่าไม่คุ้มในการส่งชิงรางวัลนะครับ ช่วงนี้นะครับต้องบอกว่า ทาง Trash Lucky เนี่ยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆนะฮะทุนยังเรียกว่าทุนย่อมเยาทุนน้อยมากนะครับ ในช่วงนี้ที่เรายังไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ย เราต้อง เรียกว่า absorb ในเรื่องของของรางวัลนี้เองนะฮะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเราเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็หาสปอนเซอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว อย่างที่บอกนะฮะลองดูว่าในช่วงท้ายปีนี้จะมี แคมเปญกับโค้กหรือไม่ยังขอไม่ยังขอไม่ประกาศนะครับแต่ว่าลองติดตามดู เวลาที่ช่วงที่มีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยของรางวัลจะเยอะมากขึ้นแน่นอนนะครับ โอเค มาเข้ามาในช่วงจะการจับรางวัลจริงกันดีกว่านะครับ ในเดือนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีสิทธิ์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย กับแปดสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเลขที่เราจะจับเนี่ยก็คือ เลขระหว่างเลขหนึ่งนะครับถึงหนึ่งสองหกศูนย์แปดนะครับการจับรางวัลอย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวจะขอจับรางวัลเป็นชุดไปเลยนะครับก็ ผมจะจับรางวัล พวก กำนันเนี่ยทั้งหมดเลยดีกว่านะฮะไปชุดเดียวเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูจากล่างไปบนนะฮะว่ามีเลขซ้ำไหมถ้ามีเลขซ้ำเดี๋ยวเราจะจับเลขนั้นๆใหม่นะครับแล้วก็ ค่อยมาจับรางวัลใหญ่หนึ่งครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเขียนสูตรนะฮะ วันนี้นะครับตามที่เราได้สาธิตไปนะครับเดี๋ยวผมใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็กด replace all เนี่ยมันก็จะทำการจับรางวัลเนี่ยครั้งเดียวไปเลยนะครับ มาฮะสาม สอง หนึ่งไป โอเคมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวขอไล่ดูนะครับตั้งแต่ล่างนะฮะ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องจดนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศ ผ่านทั้งแอปนะครับเราจะประกาศทางแอปก่อนนะฮะตัวเลขไหนที่ชนะรางวัลนะครับก็จะขึ้นเป็นรูปดาวนะครับแล้วเราก็จะประกาศเดี๋ยวเราค่อยประกาศ ผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็เว็บไซต์อีกทีนะครับ โอเคยังไม่มีเลขซ้ำนะฮะดูทางคอลัมน์ตัว F ไว้นี่นะครับที่เป็นสีเขียวนะฮะ ถ้ามีเลขซ้ำมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับตอนนี้ยังไม่มีเลขซ้ำเลยสักตัวนะครับ เราไล่ขึ้นไปดูเรื่อยๆกันนะฮะ โอเค มีแล้วนะครับมีตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา มา สาม สามหนึ่งสี่ นะจะมีข้างล่างนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นรางวัลไหนเหมือนกันนะฮะ ลองหาดูก็ได้นะฮะ สามหนึ่งสี่ มีสองครั้งนะครับมีนี่ ที่รางวัลลำดับที่สามสิบแปดมีออกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา จับเลขใหม่กันในรางวัลลำดับที่สิบสี่นี้กันนะฮะ เหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรเหมือนเดิม ก็คือ rand between นะครับ เลขหนึ่งถึงหนึ่งสองหกศูนย์แปด สาม สอง หนึ่งไป โอเคไม่ซ้ำแล้วนะครับสี่แปด เจ็ดแปดสี่สองนะครับเลขใหม่นะฮะ ครับโอเคหมดแล้วนะฮะไม่มีไม่มีเลขซ้ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัล รางวัลใหญ่กันเลยดีกว่านะครับทองคำแท่งหนักหนึ่งสลึงนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีในเดือนนี้นะครับ ก็กลับแล้วมาร่วมกันนับถอยหลังนะฮะ สาม สอง หนึ่งไป โอเค หนึ่งศูนย์สี่หกสามนะครับใครที่ ถือเลขนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่เป็นผู้ชนะรางวัลใหญ่นะครับทองคำแท่งหนักหนึ่งสลึงนะฮะในรอบของเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี้นะครับแล้วก็ขอยินแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับอย่างที่บอกนะฮะยังไม่ต้องไปจดอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยว ภายในคืนนี้นะฮะ เราจะเอาเลขพวกนี้นะครับไปใส่ในแอปนะฮะเลขไหนที่ชนะรางวัลนะครับก็จะกลายเป็นรูปดาวไปนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รีไซเคิลกับ Trash Lucky ด้วยนะครับ มาร่วมกันนะฮะยึดหลัก สาม อาร์ นะครับลดใช้ใช้ซ้ำแล้วก็รีไซเคิลกันนะฮะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับไม่ให้มรดกขยะเนี่ย ตกไปนะฮะเป็นไปไปเป็นมรดกของคนคนรุ่นต่อไปนะครับ ของรางวัลนี้ขอให้เป็นโบนัสแล้วกันนะฮะในการที่เราช่วยกันรักโลกนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อย เปิดเปิด ตัว ยังไลฟ์อยู่นะฮะเพื่อจับ เพื่อจับรางวัลสำรองนะครับยังไงก็ เดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยเรากลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ผมณัฐ อติชรการ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับ